สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้พามารู้จักกับตัวของมะม่วงหนึ่งตัวนะครับ ที่มีอยู่ในท้องตลาดพอดีสมาชิกเนี่ยเขาถามมานะครับ ก็วันนี้เดินเก็บมะม่วงนะครับ ดูดูมือ ยางเต็มมือเลยนะครับ ก็จะเป็นมะม่วงอันนี้นะครับ เป็นลูกน้องนะครับ เป็น คิว ซี มาตรวจสอบนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เองนะครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับ คราวนี้มันก็มีที่มาอยู่ว่าเขาถามกันมาว่าน้ำดอกไม้เนี่ยทำไมมันมีเบอร์ด้วยนะครับ ก็ วันนี้จะพามานะครับหาคำตอบกันว่าน้ำดอกไม้เกิดเบอร์สี่เนี่ยมันมันเกิดยังไงนะครับเล่าประวัติไปว่านะครับ จะมีอาจารย์ท่านหนึ่งแต่ผมจำชื่อไม่ได้แต่เดี๋ยวจะคัดลอกประวัติมาให้อ่านด้านล่างของวิดีโอนะครับก็คืออาจารย์ท่านนี้เขาได้มีการทดลองนะครับได้มีการเอาตัวของมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยมาปลูกนะครับซึ่งก็ได้มีการ ปรับปรุงสายพันธุ์นะครับ เอามาปลูกนะครับมีทั้งหมดสิบต้นนะครับซึ่งสิบต้นนี้เองเนี่ยก็จะได้มีเขาเรียกว่ามีการติดเบอร์ไว้นะครับซึ่งในการติดเบอร์ของเขาไว้เนี่ยเขาก็ได้มีการนำเอา น้ำดอกไม้ทั้งสิบเบอร์เนี่ยเอาไปปลูกนะครับซึ่งพอไปปลูกแล้วเนี่ยใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่งนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับที่ ออกดอกนะครับนอกฤดูแล้วก็ ติดผล มากกว่าทุกต้นด้วยนะครับซึ่งต้นนั้นเองนะครับมันคือต้นเบอร์ที่สี่นะครับ ก็น้ำดอกไม้ทั้งสิบเบอร์เนี้ยก็ถูกคัดสายพันธุ์มีการเก็บข้อมูลทุกอย่างไปนะครับแล้วก็ เอาข้อมูลตรงนี้เองนะครับ มาสรุปว่าไอ้น้ำดอกไม้ต้นที่สี่หรือไอ้เบอร์ที่สี่เนี่ยมันเป็นน้ำดอกไม้ที่เขาเรียกว่าให้ทั้งผลผลิตดกนะครับแล้วก็เป็นมะม่วงที่ทวายด้วยนะครับวันนี้ที่มายืนก็พามาให้เห็นจริงๆว่าหลังจากเนี่ยผลสุกสุดท้ายที่มันร่วงกระลอกมากินนะครับ ผลผลิตชุดใหม่เริ่มออกมานะครับนั่นคือออกนอกฤดูนะครับถ้าอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับก็ได้มีการเอ่อเรียกว่า ทำกิ่งไปด้วยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันติดลูกไปบางอ่าใบบางกิ่งนะครับ และอย่างเห็นได้ว่าต้นนี้เองเนี่ยมันติดกิ่งทาบอยู่นะครับ ก็เอาเราได้มีการทาบกิ่งไว้นะครับ ซึ่งเจ้าน้ำดอกไม้ตัวที่ผมบอกนะครับ คือมันเป็นน้ำดอกไม้ทวายนะครับ แล้วให้ผลผลิตที่ผลผลิตที่ดก เขาก็เลยตั้งชื่อน้ำดอกไม้ตัวนี้ว่าน้ำดอกไม้เบอร์สี่นั่นเอง ซึ่งประวัติน้ำดอกไม้ตัวนี้เองเนี่ย ปลูกกันอยู่ทั่วไปนะครับ แล้วมีคนรู้จักกันก็คือว่า น้ำดอกไม้ตรงเนี้ยอร่อย แล้วก็ ปลูกให้ผลผลิตสูง น้ำหนักต่อลูกก็สูง แล้วก็เขายังปลูกเป็นมะม่วงที่เพื่อการค้า ถ้าเกิดใครนึกถึงมะม่วงข้าวเหนียวมูนเนี่ยก็คือน้ำดอกไม้เนี่ยเป็นราชินีที่แข่งกันมากับมะม่วงอกล่องทองนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาให้ความรู้กันว่าทำไมเขาถึงเรียกน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับ ก็คือน้ำดอกไม้ต้นที่สี่เป็นต้นที่ให้ผลผลิตดก แล้วก็ให้ผลผลิตที่นอกฤดูนั่นเองนะครับ ก็เป็นที่มาประมาณนี้นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตาม subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ